สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับท่านผู้มีเกียรติครับท่านจะเป็นนักสะสมหรือนะครับไม่ใช่นักสะสมนะครับตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับท่านอาจจะนะครับมีเงินใช้แบบสบายๆนะครับโดยเฉพาะนะครับท่านที่นะครับอาจทำงานเกี่ยวกับเหรียญนะครับมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับซึ่งนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีทั้ง สีเงินและก็สีทองนะครับผมจะให้ข้อมูลแล้วก็นะครับในเรื่องของการรับซื้อด้วยนะครับผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทางเรานั้นมีการรับซื้อและก็รับประเมินให้ด้วยพร้อมกับให้ความรู้นะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่หรือพ่อค้าประชาชนที่ยังไม่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญสะสมในตลาดนักสะสมนั่นเองครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ดีมากๆนะครับที่จะทำในคลิปนี้ขอความกรุณาสักนิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์สยามขอ เอฟ ซี ผู้ที่ใจบุญนะครับแชร์คลิปวิดีโอออกไปเพื่อเป็นสะพานบุญคนละครั้งสองครั้งแล้วแต่ความกรุณาของคุณนะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมานะครับเรียนรู้เกี่ยวกับสองเหรียญนะครับก็คือนะครับอ่าเป็นนะครับอ่าสีเงินและก็สีทองนะครับหลายท่านนั้นคงดูข้อมูลมามากมายหลายที่หลายอย่างหลายเพจด้วยกัน นะครับแต่ละท่านนั้นมีข้อมูลแตกต่างกันไป บางคนก็บอกว่านี่ครับเหรียญสีเงินนั้นมีมูลค่ามากมาย แต่ต้องดูให้ดีนะครับว่าที่มีราคากับไม่มีราคานั้นเป็นอย่างไรท่านอย่าสับสนนะครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอความกรุณานะครับทุกคนครับอ่าใครที่ยังไม่กดติดตามช่องก็กดติดตามช่องไว้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไปดูคลิปวิดีโอจากที่อื่นและนำมาประเมินนั้นทางเราไม่รับซื้อนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เป็นแค่ข่าว fake news หรือข่าวไม่จริงนั่นเองครับระวังไปเจอมิจฉาชีพหลอกให้ทำใบรับรองเสียเงินเสียทองกันนะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับผมจะไล่เรียงตั้งแต่นะครับเรียกว่าสีเงินนะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับหลายท่านนั้นอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับสีเงินด้วยนะครับ นะครับเกี่ยวกับสีเงินด้วยนะครับว่าสีเงินนั้นมีพศอะไรผลิตเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมจะนะครับไล่เรียงสักสักสามพศแบบง่ายๆนะครับก่อนที่จะให้ดูเหรียญที่ผมซื้อจากแม่ค้าขายของมานะครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับมาดูในส่วนของนะครับเหรียญสีเงินนะครับปีนี้เป็นปีอะไรนะครับปีแรกนะครับใครที่ต้องการข้อมูลนะครับใครที่ต้องการข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับปีนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ทุกคนครับว่ากันว่ามีอยู่สองเนื้อนะครับถ้าใครไปเจอสีทองแบบนี้นะครับมูลค่าสูงถึง สามหมื่น นะฮะแต่ถ้าเป็นสีเงินแบบนี้ก็นะครับต้องมีจำนวนมากหน่อยถึงจะมีการประเมินนะครับเนื่องจากว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้นะครับมีข้อมูลการผลิตนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คือสูงถึงนะครับสองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเหรียญอ่าขอไปครับสองร้อยสามสิบสองล้านนะครับหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยเหรียญก็ถือว่าไม่น้อยนะครับแต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วที่ออกมาใช้จริงๆเนี่ยปีนี้น่าสนใจ นะครับปีห้าสิบนี้น่าสนใจเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าปีห้าสิบเนี่ยนะครับมีการพบเจอได้น้อยมากในตลาดนะครับถ้าลองดูนะครับถ้าลองกำเหรียญสีเงินขึ้นมาเยอะๆหน่อยสักร้อยสองร้อยเหรียญผมก็อยากจะรู้ว่านะครับปีห้าสิบท่านจะเจอกี่เหรียญนะครับลองดูสิครับว่าข้อมูลที่ Siam Channel ให้นั้นถูกต้องไหมนะครับว่าชัดเจนไหมนะครับท่านจะเจอปีห้าสิบนั้นน้อยที่สุดนะครับถึงจะมีนะครับข้อมูลการผลิตจำนวนมากแต่เชื่อว่าปีห้าสิบเนี่ยนะครับเป็นปีเปลี่ยนถ่ายมาเป็นห้าสิบเอ็ดเนื่องจากว่าปีสี่แปด สี่เก้านั้นนะครับทำให้สับสนเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทเขาเลยหยุดหยุดการจ่ายในตลาดว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับเลยทำให้ปีห้าสิบนั้นค่อนข้างที่จะหายากนะครับมาต่อที่เหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองนะนะครับเป็นปีอะไรนะครับขออนุญาตนิดนึง เป็นปีสี่แปดนะครับปีสี่แปดเป็นปีแรกของการผลิตนะครับของสีเงินนะครับปีสี่แปดนี่นะครับข้อมูลการผลิตนะครับตามหนังสือนะครับข้อมูลที่เราได้รับก็คือประมาณหกสิบล้านก็ถือว่าไม่น้อยบางคนก็บอกว่าประมาณประมาณไม่เยอะนะประมาณสี่ล้านหรือแปดล้านแต่จริงๆนะปีสี่แปดก็ยังพบเจอได้ง่ายอยู่นะครับ นะครับปีสี่แปดพบเจอได้ง่ายอยู่นะครับมีขบวนการผลิตนะครับตามข้อมูลก็ประมาณหกสิบล้านนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายนะฮะสีเงินนะครับสีเงินนะ สีเงินเหรียญสุดท้ายนะครับปีอะไรครับเป็นปีสี่เก้านะครับเอ้ย สี่แปดอ่ะหยิบเหรียญมาผิดขออภัยนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าจะมีอีกปีนึงคือปีสี่เก้านะครับอ่าเป็นปีสี่เก้านะครับปีสี่เก้าเนี่ยนะครับมีอ่าข้อมูลการผลิตอยู่ประมาณร้อยล้านนะครับร้อยล้านเหรียญนะฮะร้อยล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเหรียญประมาณนี้นะครับสำหรับปีสี่เก้านะครับจะมีด้วยกันสามพศนะครับจะมีด้วยกันสามพศนะสำหรับปีปีอ่าเหรียญสีเงินนะฮะเหรียญสีเงินที่พบเจอถ้าท่านไปเจอพศอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์มีราคาเลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นแม่เหล็กต้องดูดติดนะ นะครับทุกคนต้องเอาแม่เหล็กไปจิ้มดูก่อนถ้าไม่ใช่สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นปีห้าหก ห้าเจ็ดอะไรเงี้ยมันเป็นเหรียญที่เขาเอามาทดลองผลิตนะครับเอาเอาเอาตาสองบาทมาประทับใส่ตาหนึ่งบาทเขาพยายามแก้ไขแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลนะฮะ นะครับเอาพยายามที่จะลองบล็อกนะครับเลยมีการหลุดเล็ดลอดมาเลยทำให้ปีอื่นที่เป็นไม่ใช่สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์เนี่ยมีราคาสูงเพราะฉะนั้นใครพบเจอก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลนะครับสำหรับนะครับสำหรับเหรียญสองบาทบ้างเหรียญสองบาทวันนี้ผมยกตัวอย่างเหรียญที่น่าสะสมมา ปีที่น่าสะสมมา นะครับสำหรับสองบาทนะครับสีทองนะฮะ คือผมผมยกตัวอย่างมาแค่สองพศนะครับเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะฮะจนถึงปัจจุบันจนสิ้นรัชกาลที่เก้านะครับจนมาเป็นรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับก็มีมายาวๆเลยนะครับแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างเหรียญที่น่าสะสมมานะครับที่นักสะสมเขาพอเล่นหากันในตลาด เหรียญนี้มีราคานะครับถ้ามีมากๆนี่นะฮะถ้ามีมากๆก็มีการเล่นหากันแล้วนะครับ นะครับบางท่านก็เล่นกันแรงอยู่เหมือนกันสำหรับปีนี้ครับสองบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นปีแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยตามข้อมูลนะครับของการผลิตนี่อยู่ประมาณสิบล้านสี่พันเหรียญเท่านั้นก็ถือว่าไม่มากนะฮะสำหรับเหรียญสองบาทนะสิบล้านถือว่าไม่เยอะนะครับใครมีเป็นธงเป็นถุงนะครับเก็บไว้เป็นร้อยสองร้อยเหรียญอย่างนี้ก็สามารถที่จะประเมินราคาให้เกินหน้าเหรียญได้นะครับสำหรับปีห้าหนึ่งนะครับก็น่าสะสมนะครับน่าจับตามองที่สุดในบรรดาของสีทองเหลืองว่างั้นเถอะปีห้าหนึ่งนี้น่าจะจับตามองที่สุดนะครับอนาคตดี นะครับช่วงนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วแต่คุณต้องมีแบบเป็นชุดร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญอะไรอย่างนี้เขาก็มีการเล่นกันอยู่นะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นักสะสมชอบเก็บนะครับแต่ทางเรานี่ยังไม่ซื้อนะแต่เขาว่ากันว่านะครับว่าไอ้นี่น่าจะจะมีอนาคตอีกนะครับก็คือปีนี้ครับ ปีห้าเจ็ดนะครับปีห้าเจ็ดเนี่ยเพราะว่าขบวนการผลิตนี่นะฮะข้อมูลประมาณยี่สิบเก้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเหรียญ นะครับไม่น้อยไม่มากนะฮะถ้าถ้าเป็นหลายๆปีไปก็อาจจะดีแต่ช่วงนี้ผมว่ายังไม่ดีหรอกนะครับสำหรับปีห้าเจ็ดนะเพราะว่าจำนวนการผลิตมันเยอะนะครับถ้าให้เลือกได้นะครับผมว่านะฮะเก็บเก็บปีห้าหนึ่งดีกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อเงินนี่นะฮะถ้าเป็นอ่าขออภัยครับถ้าเป็นสีเงินเนี่ยผมว่าเก็บปีห้าสิบครับสอง สองพศนี้น่าเก็บนะครับ สองพศนี้นะครับถ้าใครมีหลักร้อยเหรียญขึ้นไปผมประเมินให้เกินหน้าเหรียญนะครับแต่ว่าขอเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะเป็นพันเหรียญก็ได้นะครับ นะครับอย่างนี้นะมันจะได้ไม่ขาดทุนในการส่งนะครับเพราะราคาเองก็ยังไม่แรงเท่าไหร่เมื่อก่อนนั้นราคาแรงจริงๆแต่ทุกวันนี้ก็นะครับขึ้นอยู่จากการเล่นหากันบางคนเขาก็หาเก็บสะสมอยู่แต่เขาต้องการเก็บเป็นจำนวนมากนะฮะสองพศนี้คือห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนะครับเอาละนะครับนี่คือข้อมูลนะครับของเหรียญนะครับแต่ผมต้องบอกว่านะครับนี่คือข้อมูลของเหรียญนะครับในการผลิตนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับประเด็นประเด็นสำคัญคือเหรียญคุณเนี่ย นะครับมีเหมือนกันกับเหรียญของแม่ค้าที่อาจารย์สยามซื้อมาไหม นะครับที่มหาสารคามนะครับ ผมซื้อเหรียญนี้มานะครับ ผมซื้อเหรียญนี้มาจากแม่ค้าทางมหาสารคาม นะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยขายของในโรงเรียน นะครับท่านเก็บได้ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหายากนี่ครับ ถ้าเกิดขึ้นในปีห้าสิบนี่นะครับ ผมประเมินให้สูงสุด ห้าพัน ต่อเหรียญเลยณขณะนี้นะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่าหลักพัน ถ้าใครมีเป็นชุดนะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ผมให้หลัก สองหมื่น เลย ถ้ามาเป็นชุดนะครับถ้าใหม่ๆสวยๆหน่อยมาประเมินกับผมได้ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเชื่อกันว่าหลายๆคนนี่หากันยังไงก็หาไม่เจอ นะครับมันเป็นเหรียญอะไรทำไมแม่ค้าถึงได้ตังค์เยอะนะครับทำไมถึงตื่นเต้นเวลาเวลาเจอเหรียญนี้ที่แรกเขาไม่เข้าใจนะครับนี่เป็นปีนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงที่แรกเขาไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะนะครับใช่เหรียญแบบนี้มันมันแปลกๆนะเขาส่งมาบอกอาจารย์ตีราคาไปปรากฏว่าเขาตกใจเขาบอกว่าโกหกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่า ขายได้จริงไหมอาจารย์บอกว่าได้จริงเดินทางไปรับเองเลยถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆจะเห็นได้ว่าอาจารย์เดินทางไปที่มหาสารคาม ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับสองเหรียญนี้นะครับขออนุญาตนะครับ สองเหรียญนี้นะครับจะมีทั้งขายได้และขายไม่ได้ ผมจะให้ดูข้อมูลของเหรียญที่ขายได้ก่อน ท่านดูนะครับดูเหรียญนี้ให้ดีนะครับปีสี่แปดนะครับของแท้นะครับมีขอบฟงขอบเฟืองนะครับไม่มีการฝาตรงผ่าตัดนะครับชัดเจนนะครับของแท้นะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่นะครับ นะฮะของแท้นะครับซื้อมาจริงๆนะครับถ้าลองดูเหรียญนี้นะครับปีสี่แปดเหรียญนี้นะครับทุกคนทำตามที่อาจารย์แนะนำนะครับทุกคนครับคลิปนี้ดีมากๆฝากแชร์ด้วยนะครับลองดูนะครับ นี่ฮะ ท่านเห็นไหมครับ ท่านสังเกตได้ไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยนะครับจะชี้ขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ นะครับ นะครับตลาดนักสะสมเขาเรียกกันรู้ไหมเขาเรียกชื่อว่าอะไร เขาเรียกว่าพระเศียรตรงนะครับแล้วมันเกิดขึ้นกับสีเงินฮะมันเลยแพงสีทองอาจารย์ซื้อซื้อถูกกว่าสีเงินนะสีเงินซื้อแพงกว่าเพราะผลิตน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับนี่ฮะและเป็นเหรียญรุ่นเก่าด้วยใครเจอแบบนี้ขายได้นะครับนี่สังเกตดูนะเวลาอาจารย์หมุนแต่เหรียญนี้ลองดูนะครับลองดูนะลองดูนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ อันนี้สี่แปดเหมือนกันนะลองดูนะฮะ เห็นไหมครับภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านจะกลับลงนะฮะแต่ปรากฏว่าเหรียญนี้นะฮะท่านดูนะฮะดูนะฮะ เห็นไหมครับตรงขึ้นแบบนี้นะครับถ้าไปเจอในปีห้าสิบนี่นะครับโอ้โหบอกมาเลยว่าอาจารย์ซื้อแพงเลยนะครับประเมินสูงเลยนี่เห็นไหมฮะอันนี้กลับลงอันนี้ตรงขึ้นเหรียญตรงขึ้นแบบนี้ซื้อนะครับเหรียญกลับลงไม่ซื้อนะครับซื้อเฉพาะสิ่งที่บอกเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทองก็หัวกลับเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหัวตรงขึ้นที่ทางเดียวกันนะครับจะสีเงินสีทองอาจารย์ก็ซื้อให้นะครับยกเว้นเหรียญกาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับที่ไม่ซื้อนะถ้ากาญจนาภิเษกมันหมุนขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหัวกลับก็ซื้อเช่นกันนะครับใครพบเจอเหรียญนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ติดต่ออ่ามาหาอาจารย์สยามได้นะครับ ไอ ดี ก็สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้านะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอเพื่อเป็นสะพานบุญให้หน่อยนะใครแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปขอให้ถูกหวยสามตัวตรงสองตัวแตกนะครับในวันนี้ด้วยขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ